จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 4 กับช่วงของ Music Update ค่ะนะคะว่าเบรกเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็มีภาพบรรยากาศนะคะเรียกว่าเป็นเบื้องหลังนะคะมิวสิกวิดีโอเรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกแบบเต็มๆในชีวิตครั้งแรกนะคะของน้องเก้าจิรายุละอองมณีค่ะเขาบอกว่าเพลงนี้นะคะน้องเก้านะคะได้นะคะพี่ฟองเบียร์นะคะมาแต่งทำนองให้แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยน้องเก้านะเขียนเองค่ะ
ค่ะ อืม
ถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะคะ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่ารักเธอคนเดิมค่ะ งานนี้นะคะเราก็ยกกองถ่ายทำกันไปถ่ายทำที่ มหาวิทยาลัยเขาเรียกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะวิทยาเขตธัญบุรีคลอง 6นะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่านะก็จำลองฉากในโรงภาพยนตร์นะคะ ให้น้องเก้าของเราเนี่ยเป็นซีนร้องเพลงหล่อๆไปนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ของน้องเก้ามาฝากถึงการทำงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้มาถ่าย MV นะครับ
อืม
เพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ของผมเองนะครับ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงรักเธอคนเดิมครับ
เออเห็นบอกว่าเพลงนี้เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ฟองเบียร์ด้วยไปมายังไงคะ
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์ Love Pill นะครับโดยพี่ฟองเบียร์
เออ ค่ะ
ครับซึ่ง ต้องบอกก่อนผมเป็นเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองแต่ว่าคนที่สอนให้ผมแต่งเพลงเนี่ยเริ่มแรกเลยมาจากพี่ฟองเบียร์เลยใช่
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็ แต่งกันมาแบบฝึกกันมาหลายเดือนพี่เขาสอนผมมาหลายเดือนแบบแล้วจนแบบมันพร้อมแล้วก็ลองแต่งเพลงดูเลย
ค่ะ อืมก็เลยออกมาได้มาเป็นเพลงนี้
นะครับใช่ ใช่ครับใช่
เนื้อหาของเพลงนี้เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็เนื้อหาเพลงนี้ก็เป็นคือ มันเริ่มมาจากความรู้สึกที่แบบอยากที่จะบอกความรู้สึกเกี่ยวกับ
อืม
ความรักหรือว่า คือผมนั่งนึกถึงว่ามันคงมีความรู้สึกที่เรานั่งเฉยๆแล้วเรานึกถึงใครสักคนนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆช่วงเวลาที่เราประทับใจอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อือหือ
แล้วเราอยากจะกลับไปหามันบางทีเราอยากที่จะไปแก้ไขอะไรหลายๆอย่างเงี้ยก็
อืม
มันเป็นความรู้สึกประทับใจในอดีตอย่างเงี้ยครับก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงเคยมีความรู้สึกนี้
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นเพลงรักเธอคนเดิมออกมา
ค่ะ
คำว่าเธอเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้หมายถึงคนก็ได้นะอาจจะหมายถึงสถานที่อาจจะหมายถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำด้วยกันหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีความหมายหลากหลายผมคิดว่าแล้วแต่จะตีความได้เลยครับใช่
อือหือ อืม ค่ะ ค่ะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะแต่งเพลงนี้ออกมาแล้วกว่าจะเป็นพี่ฟองเบียร์เคาะมาเป็นเพลงนี้
ครับ ก็ ตั้งแต่เริ่มช่วงที่เริ่มแต่งเพลงนี้ก็เดือนกว่าอยู่เหมือนกันนะครับแบบว่าแก้กันไปแก้กันมาอะไรครับผม
อืม อืมอืมอืมพอเคาะเรียบร้อยมาแล้วได้ฟังครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ใช่ใช่ ก็
ตื้นตันไหม
ค่อนข้างผมว่ามันเป็นความรู้สึกใหม่อะครับผมไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อนที่แบบ
อืม
อัดเพลงที่แบบตัวเองแต่งเองอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันนะแบบ
เออเออเออ
ไม่ต้องมานั่งดูเนื้อเพราะแบบ
อืม
แต่งเองแล้วผมจำเนื้อไม่ได้ก็อายเขาอะไรเงี้ยคือ
ภูมิใจไหม
มันโอเคผมว่า
อืม
มันใหม่มากผมรู้สึกว่าผมประทับใจคือที่สุดแล้วก็คือความภูมิใจแหละครับขอบคุณที่
อืม ค่ะ
ทุกคนที่ทำให้มันออกมาได้ครับ
อืมแบบนี้จะเรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นก้าวต่อไปของเราหรือเปล่าจะก้าวมาเป็นนักร้องอือฮึ
ครับ คือก่อนหน้านี้ก็เคยออกเพลงมาบ้างแหละครับแต่ว่าแบบมันความพิเศษของอันนี้มันเหมือนแบบมันก็เหมือนคนใหม่จริงๆนะมันเหมือนอะไรใหม่ๆที่ผมรู้สึกว่า
เคยร้องมาแล้วอืม อืมอืม ค่ะ
มันเป็นการแต่งเองนี่ มันคนละความรู้สึกกันเลยครับกับก่อนหน้านี้ครับ
อืมอืมไม่ได้หันว่าจะเอามาเอาดีทางด้านนักร้องเต็มตัวนะ
ก็คือ
มีโอกาสไหม
ก็ถ้ามีโอกาสใช่ครับผมจริงๆผมชอบผม
อืม ค่ะ
ไม่ได้จำกัดความตัวเองว่าผมจะเป็นแค่นักร้องหรือผมจะเป็นแค่นักแสดงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากทำสองอย่างเพราะผมก็รักทั้งสองอย่างครับ
อือฮึอือฮึก็เรียกว่านี่ก็มาถ่ายซีนเกี่ยวกับเรื่องของการร้องอือฮึ
ครับ ครับ ครับใช่นี่ก็เป็นแบบลายซิงค์เป็น MV นั่นแหละครับใช่
อืม อืมอืมอ่าถามถึงผลงานอื่นบ้างนะคะนอกจากงานเพลงนี้แล้วตอนนี้ก้าวมีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็ เป็นตอนนี้มีภาพยนตร์นะครับ2เรื่องน่าจะได้ชมภายในปีนี้
อืมค่ะ ค่ะบอกได้ไหมลูก
มีเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากแล้วก็มีเรื่องโจหัวแตงโมครับ
ตุ๊กแกเออ เออฮะ
ชื่อหนังเรื่องนี้ต้องเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างเงี้ยแหละฮะ
เออฮะเออฮะเออฮะก็เรียกว่าได้ติดตามไปต่อไปเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะสุดท้ายดีกว่าค่ะให้ก้าวฝากถึงมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ครับก็ฝากถึง ซิงเกิลใหม่ของผมด้วยนะครับก็ชื่อเพลงรักเธอคนเดิมนะครับเป็นครั้งแรกที่แต่งเองด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ น่าจะได้ชมกันทั้งพร้อมๆ MV ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม
ครับ
อยากให้ติดตามชมกันนะครับ
ก็อย่างที่เห็นค่ะน้องเบลค่ะการถ่ายทำวันนั้นก็เป็นซีนร้องของน้องก้าวนะก็ยืนหล่อๆหมุนไปนั่นแหละค่ะนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็แหมคนหล่อทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะอย่างที่น้องก้าวบอกว่าเพลงนี้นะคะคำว่ารักเธอคนเดิมเนี่ยต้องบอกว่านะคะเป็นความหมายดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมายเกี่ยวกับเรื่องของคนสองคน หรือว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเสมอไปและที่สำคัญเขาบอกว่าในวันที่เราเหนื่อยหรือในวันที่เราท้อเนี่ยเมื่อเรามองย้อนกลับไปน้องก้าวบอกแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีนะคะ ผมจึงออกไอเดียว่าอยากจะใช้โรงหนังครับในการถ่ายทอดอย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะ
อือหือ
แล้วก็เต็มที่มากๆเลยนะคะสำหรับซิงเกิลนี้รอติดตามกันได้แล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะที่นอกจากจะโหดูภาพลักษณ์ภายนอกแล้วต้องเป็นคนอบอุ่นแน่ๆพอได้ยินเสียงแล้วเนี่ยอบอุ่นจริงๆค่ะกับหนุ่มป๊อปปองกูลของเราที่ล่าสุดเนี่ยได้ส่งซิงเกิลใหม่เพลงปล่อยเนี่ยมาปลอบใจคนกำลังฝืนตัดสินใจกันด้วยค่ะหลังจากประสบความสำเร็จกับอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกเนี่ยนะคะป๊อปปองกูล The Other Side เมื่อ2ปีก่อนนั้นล่าสุดค่ะอย่างที่บอกไป เจ้าของน้ำเสียงอบอุ่นไพเราะหนุ่มป๊อปปองกูลของเราเนี่ยในสังกัดศิลปินค่ายไวมิวสิกในเครือ GMM Grammy เนี่ยนะคะพร้อมกับมาส่งเพลงซิงเกิลใหม่อีกแล้วในเพลงปล่อยนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้นะคะก็จะเพลงเป็นเพลงซื่อๆซึ้งๆนั่นเองที่เข้าถึงอารมณ์คนกำลังฝืนตัดสินใจได้อย่างสุดซึ้งค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกันกับพี่บอลอพาร์ตเมนต์คุณป้าที่พี่บอลเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครั้งแรกให้หนุ่มป๊อปปองกูลด้วยนั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองนะคะนอกจากจะมีรูปร่างที่ท้วมน่ารักแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
อารมณ์ยังดีด้วยนะคะแล้วเร็วๆนี้ค่ะกับนะคะคอนเสิร์ต3แยกปากหวานค่ะกำลังจะกลับมาอีกแล้วค่ะทนความเรียกร้องไม่ไหวพี่ชอดบอกนะคะ หลายคนบอกว่าดูไปแล้ว2 ครั้งยังไม่จุใจนะคะเร็วๆนี้กลับมาอีกแน่นอนค่ะและต้องขอบอกว่าแต่ละแยกปากหวานเนี่ยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นป๊อปปองกูลออฟปองศักดิ์ว่านธนกฤษ
อือหือ โอ้โห ค่ะ
เชื่อเธอว่าพิเศษแน่ๆนะคะเกสรับเชิญครั้งนี้จะต้องมีฝีปากที่
ต้อง
ห้ามน้อยหน้ากว่า3 หนุ่มนี้
ใช่แล้ว ไม่งั้นตายบนเวทีแน่ๆ
สู้ไม่ได้จริงๆเนี่ยจ้านะขนาดที่ว่านิวจิ๋วนี่ที่ว่าแน่ๆนะจ๊ะเจอออฟปองศักดิ์
ค่ะ บางทียังต้องยอมเลยนะ
เจอออฟปองศักดิ์กับป๊อปปองกูลเข้าไปเธอเอ๋ย
ดับเบิลป๊อป
ถ้าเต้นนี่นิวจิ๋วสะเทือนนะคะ
ค่ะ
รอดูกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงเดี๋ยวเรานำมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาต่ออีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับเรียกว่าเป็นรางวัลที่น่ายินดีนะสำหรับนักร้องนะ3คนนะของค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะนำโดย1รุ่นทิวาตุ้มจ่านกร้องแล้วก็สาวแย้เจติยาค่ะซึ่งได้รับเกียรติจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะในพระบรมราชูปถัมภ์คัดเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ดอกมะลิสัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติในปีนี้ค่ะพร้อมกับร่วมประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้คุณลูกๆเนี่ยนะคะบอกรักคุณแม่ด้วยกันนะคะผ่านผลิตภัณฑ์จากดอกมะลินะคะ
อือหือ ค่ะ
เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติประจำปี 2557 ด้วยพูดถึงวันแม่แป๊บเดียวนะน้องเบล
อือหือ ใช่แล้วนี่กรกฎาแล้วเดี๋ยวเผลอแป๊บแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้ว 12 สิงหาคมของเรานะคะอย่างที่บอกไปนะคะก็อย่าว่าแต่ซื้อแต่ดอกมะลินะคะถ้าทำความดีหรือว่าระลึกถึงคุณแม่เอาไว้เสมอได้ก็ดีนะคะก็อย่างที่บอกไปว่า3นักร้องดังนะจากค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ก็เป็นตัวแทนของลูกแล้วกันเนาะใครเจอเขาที่ไหนก็ฝากซื้อกันได้นะจ๊ะ
วันแม่อีกแล้ว ค่ะ อือหือ ใช่แล้วค่ะ
เอามา
มาเรามาดูกันที่นักร้องหนุ่มเสียงอ้อนดีกว่าค่ะแห่งสังกัดชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์อย่างหนุ่มไอดินอ
ค่ะ อภินันท์
ภินันท์นั่นเองค่ะที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นชนะเลิศรับถ้วยรางวัลสุดยอดไทยชัยโยโหวตประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะจากเพลงบ่ตายไอ้คงบ่เศร้าเจ็บที่ได้รับคะแนนโหวตนะคะท่วมท้นในกิจกรรมไทยชัยโยโหวตค่ะแล้วก็ที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะไอดินเนี่ยยังได้ร่วมตบเท้าเข้ารางวัลในรายการลูกทุ่งเมาส์มันพร้อมเปิดมินิคอนเสิร์ตให้ได้ชมกันแบบสดๆผ่านหน้าจอของช่องทีวีไทยชัยโยด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างที่รู้กันดีเนี่ยนะคะไอดินอภินันท์เนี่ยตั้งแต่ห่างหายจากซิงเกิลแรกไปก็หลายอยู่นะกลับมาคราวนี้หลายคนบอกว่าไอดินอภินันท์ดูหล่อหล่อมากนึกว่าหนุ่มเกาหลีมา
ใช่แล้ว อือหือ นอกจากหน้าจะหล่อ แล้วฟังเสียงปุ๊บเสียงออดอ้อนเย้ายวนใจผู้หญิงห่ลายๆคนแน่ๆ
อ่าฮะ ใช ใช่เลยทำให้เพลงนี้นะติดชาร์ตนะคะในคลื่นของไทยชัยโยแล้วก็ตบเท้าเข้ารับรางวัลไปเมื่อวันก่อนก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้เพลงนี้นะอยู่ติดชาร์ตไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะจ๊ะมาต่ออีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะนะคะหนุ่มคนนี้ก็ผ่านเวทีการประกวดเหมือนกันนะคะจากรายการชิงช้าสวรรค์2
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปีซ้อนนะ
ครับ
น้องตุ้มจ๋านกร้องของเราค่ะวันนี้นะเขาขอสุดเซอร์ไพรส์ค่ะนะเมื่อนักร้องรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะสามารถร้องเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตุ้มจ๋านกร้องนะคะมารักกันนะนะคะที่เจ้าตัวบอกว่าเพิ่งปล่อยออกมาสดๆแล้วแต่ว่าพี่มนต์สิทธิ์นะคะสามารถร้องได้เป๊ะเวอร์เหมือนเวอร์ใครไม่เชื่อสามารถติดตามเทปบันทึกภาพนะอันนี้ได้นะกับรายการชุมทางเสียงทองที่จะมีขึ้นนะคะกลางเดือนนี้วันที่ 24 กรกฎาคมนี้ทางช่อง7สีเวลา 10 โมงครึ่งนะถึง 11 โมงครึ่งนะคะและนอกจากนี้ค่ะอาตุ้มยังบอกว่าซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะปล่อยต่อจากเพลงมารักกันนะนี่นะคะก็คือเพลงทหารใหม่ไกลแฟนค่ะแล้วก็ที่สำคัญได้ครูชลธีธานทรมานั่งแท่นแต่งเพลงให้อีกด้วยนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และถือว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งใน 4,000 เพลง
โอ้โห
ที่ครูนะชลธีธานทองแต่งให้แล้วก็ตุ้มเนี่ยนะคะมีโอกาสได้ร้องเพลงอย่างที่บอกไปว่าครูชลธีธานทองเนี่ยนะคะไม่ได้แต่งให้ใครง่ายๆนะคะ
ใช่แล้ว
ท่านก็ต้องเลือกสรรเหมือนกันว่าจะผ่านให้กับนักร้องคนไหนและตุ้มก็เป็นหนึ่งในนั้นและที่สำคัญเขาบอกว่าเพลงทหารใหม่ไกลแฟนของตุ้มเนี่ยนะคะเนื้อหาก็อย่างที่บอกไปนะคะก็จะเป็นแนวแบบว่าไม่ได้ซึ้งขนาดนั้นนะคะเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกของทหารใหม่นะที่เพิ่งติดเนี่ยต้องติดกองเข้าไปรับใช้ชาติต้องห่างไกลแฟนเราเข้าใจตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเพลงนี้ปล่อยออกมาดังแน่นอนน้องเบล
ค่ะ อือฮึ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับตุ้มจ๋านกร้องค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของพี่ก๊อตจักรพันธ์ค่ะตอนนี้เนี่ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสำหรับไทยประกันชีวิตภูมิใจเสนอคอนเสิร์ตแทนความผูกพัน
อือฮึ ค่ะ
20 ปีหัวแก้วหัวแหวนก๊อตจักรพันธ์นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติค่ะที่จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 20 ปีหัวแก้วหัวแหวนและที่สำคัญเนี่ยค่ะยังเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการลูกทุ่งที่คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะจัดกันเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็จัดในห้างกลางเมืองเป็นครั้งแรกด้วยและตอนนี้นะคะเขาก็ได้เปิดเผยชื่อ guest สุดพิเศษ 6 คนไม่ว่าจะเป็นแอนมิตรชัยแก้มวิชญานีรุ่งสุริยามนสิทธิ์คำสร้อยเปาวลีพรพิมลแล้วก็เอิ้นขวัญวรัญญานั่นเองค่ะ